พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เราก็มาเรียนอัลกุรอานกันต่อนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเดี๋ยวเราอ่านดุอากันนะครับ ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรุซุกนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบทเรียนของเรากันเลยนะครับ แล้วนะครับอ่านักเรียนครับมาดูกันต่อนะครับในสุเราะห์อัลอาละกอพร้อมความหมายนะครับ อ่าเดี๋ยวมาอ่านตั้งแต่อายะที่หนึ่งนะครับสองสามแล้วก็เดี๋ยวดูสี่กับห้านะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم อ่าทำแล้วนะครับอ่าดูต่อไปอายะที่สี่นะครับอัลลซีอัลลัมบิลกอลัม
الذي علم بالقلم.
อ่าดูใหม่นะครับช้าๆนะครับเน้นกันใหม่อีกสองอายะสุดท้ายนะครับอัลลซี
الذي
อัลลัม
علم
บิลกอลัม
بالقلم.
อัลลซี
الذي
อัลลัมบิลกอลัม
علم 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 بالقلم.
นะครับลองรวมนะครับอัลลซีอัลลัมบิลกอลัม
الذي علم بالقلم.
อัลลซีอัลลัมบิลกอลัม
الذي علم بالقلم.
อัลลซีอัลลัมบิลกอลัม
الذي علم بالقلم.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับต่อไปอายะที่ห้านะครับอัลลัมัล
علم
อินซานะ
الإنسان.
อัลลัมัลอินซานะอัลอัลอัลลัมัลอินซานะ
علم الإنسان.
อัลลัมัลอินซานะ
علم الإنسان.
อัลลัมัลอินซานะ
علم الإنسان.
มาลัมยะลัม
ما لم يعلم.
มาลัมยะลัม
ما لم يعلم.
อ่านะครับก็คืออายะที่ห้านะครับเอาลองใหม่นะครับอัลลัมัลอินซานะ
علم الإنسان.
มาลัมยะลัม
ما يعلم.
علم الإنسان
علم الإنسان
ما لم يعلم.
ما لم يعلم.
علم الإنسان
علم الإنسان
ما لم يعلم.
ما لم يعلم.
อ่าเดี๋ยวลองรวมนะครับ علم الإنسان ما لم يعلم.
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 อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็ทั้ง ห้าอายะนะครับ สี่กับห้าเดี๋ยวต้องให้คล่องอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ลองอ่านไปพร้อมครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก คอลักัลอินซานะมินอะลัก اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาทวนย้ำให้คล่องนะครับ โดยเฉพาะอายะที่สี่กับห้าอีกในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นซูเราะห์ใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเหลือสองวันเนาะ สัปดาห์หน้าก็เหลืออีกสองวัน อ่ะอินชาอัลลอฮ์ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จงอ่าน จงอ่าน ด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้า
ของพระเจ้าของเจ้า
ผู้ทรงบังเกิด ผู้ทรงบังเกิดมนุษย์
ทรงบังเกิดมนุษย์
มาจากก้อนเลือด จงอ่านเถิด
จงอ่าน
และพระเจ้าของเจ้านั้น
เจ้าของเจ้านั้น
ผู้ทรงใจบุญยิ่ง
ผู้ทรงใจบุญยิ่ง
ผู้ทรงสอนการใช้ปากกา
ทรงสอนการใช้ปากกา
ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้
ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ นี่ก็คืออ่าทั้งหมดเลยนะครับซูเราะห์ เอ่อ อันอาลักก็อายะที่หนึ่งถึงห้านะครับ ทั้งห้าอายะเลย อ่าอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต่อนะครับ อ่าบิสมิลลาห์นักเรียนครับอ่าเราก็ผ่านไปนะครับที่ตัว ดานนะครับจำได้ไหมครับคราวที่แล้วนะครับ ตัวดาน นะครับแล้วคุณครูก็ใส่สระอาเข้าไปดานอา ดา นะครับตัวต่อไปก็คือตัว ซาน ซานอา ซานะครับซานอา ซานะครับสองตัวนะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว รอ อ่า ตัวรอนะครับ พอเป็นสระ อานะครับ รออาจะอ่านว่า รอ นะครับ รออารอ พอเป็นสระ อีอ่านว่า รี นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รอพอเป็นสระอาโทษครับสระ อู รออู รู นะครับอ่าแต่พอเขาเป็นสองขีดดูให้ดีนะ สองขีด ก็เป็นสระอันอ่าเขาจะต้องออกเสียงเป็นรออัน รอน ดูดีนะครับรออัน รอน อ่ารออันรอนนะครับ อ่าต่อไปพอเป็นสองขีดด้านล่างปึ๊บ สองขีดแล้วนะครับไม่ใช่อีแล้วก็เป็นรออิน ริน ออกเสียงว่ารินนะครับเอาใหม่นะครับรออินริน รออิน ริน ต่อไปนะครับพอ มีอันเดียวเป็นสระอูมีสองอันเป็นสระอุน นะครับเป็นรออุน รุน รออุน รุน นะครับรออุน รุน โอเคครับทวนใหม่นะครับ จากอาอีอูเปลี่ยนเป็นอันอินอุนรออันรอน รออินริน รออุนรุน เป็นรอนรินรุนอ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เหมือนกับตัวรอเลยแต่เป็นตัวไซ นะครับไซอาจะอ่านว่า ซาอ่าทวนนะครับ แต่พอเขาอยู่ข้างล่าง ไซอี ซี นะครับ หนึ่งจุดเป็นสระข้างบน เป็นสระ ถ้าอันเดียวก็เป็นสระ อูไซอู ซูไซอู ซูนะครับอ่าทีนี้ครูใส่สองขีด อ่าเป็นสระอะไรแล้วครับ สระอันนะไซอันซัน ใส่สองขีดข้างล่างเป็นสระ อิน ไซอิน ซิน ใส่ขมวดสองอันข้างบนไซอุน ซุน ไซอุน ซุนอ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ อ่าก็เพิ่มเป็นรออันรอนรออินรินรออุนรุนรอนรินรุนไซอันซันไซอินซินไซอุนซุน ซันซินซุนอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนครับเราก็มาดูที่ตัว ซานนะครับเปิดมาที่หน้าตัวซานในอัลกุรอานนะครับ ตัวซานซิกรุลลอฮ์นะครับอ่ามาฝึกเขียนตัวซานนะครับฝึกตัวใหญ่ก่อนนะครับ อืดนะครับเส้นโค้งลงมานะครับแล้วก็เส้นนอนแล้วก็จุดซานบนหนึ่งจุดซานซิกรุลลอฮ์นะครับซาน ซิกรุลลอฮ์ ส่วนช่องนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนระบายสีตัวที่เหมือนกับตัวซานนะครับตัวไหนคือตัวซานระบายสีเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาเขียนด้านล่างนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ขวาไปก่อนนะครับ ซานสระอา ซานสระอี ซานสระอู นะครับแล้วก็ซานสระอัน ซานสระอิน ซานสระอุน นะครับซันซิน ซุน อ่านักเรียนก็ ไล่เขียนไปเลยนะครับนี่ ปึ๊บมาบรรทัดที่สองนี่ก็ให้เขียนเองแล้วนะครับเขียนให้เหมือนกับด้านบนเลยนะครับ ซาซีซูซันซินซุน ซาซีซูเขียนไปเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะตัวซานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ มาที่ตัว เชน นะครับ อ่าไม่ใช่ครับตัวไซพูดติดครับเดี๋ยวเพิ่งตัวเชน ตัวไซ นะคุณครูให้มาที่ตัวไซเลยนะครับ ไซ ซาดุลเสบียงนะคนที่ ละหมาดก็จะมีเสบียงโอ้ความดีเยอะแยะเลยนะครับ ตัวไซ อ่านักเรียนก็คัดเหมือนเดิมครับเป็นสามเหลี่ยมนะซาซี ซู แล้วก็ซัน ซิน ซุนอ่าแล้วก็มาคัดข้างล่างให้เหมือนกับข้างบนนี้เลยนะครับ ซา นะซีซูซันซินซุน ซาซีซู ซันซินซุน อย่าตาลายนะครับดูช่องให้ดี <laughs> ครูก็เริ่มลายแล้ว นะอ่าโอเคนะครับซาซีซู ซันซินซุนอ่าลองเขียนดูนะครับและอันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะ นะ ว่าอะไรที่หายไปนะครับด้านซ้ายรอไซ ด้านซ้ายรอ อ่าตัวอะไรหายไปเขียนเลยนะครับInShot อัลลอฮ์นะครับ อ่ะก็สองตัวนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ได้อ่านกันไปแล้วนะครับในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอาลักอ InShot อัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราจะเอาให้คล่องกันเลยนะครับในทั้งห้าอายะห์นะครับแล้วก็ได้ใส่สระอันอินอุนนะครับตั้งแต่ตัวดานซานรอไซนะครับแล้วก็ หน้าที่ครูให้เป็นกันบ้านก็ไปทำกันนะครับInShotอัลลอฮ์ปิด หยุดหยุด ปีปีใหม่เนาะสี่วันInShotอัลลอฮ์นะครับอ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัลลอฮุมะรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวัรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลีวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีนยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขอล้อตอบแทนความดีให้กับนักเรียนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ